สวัสดีวัยรุ่น RoV กันทุกคนเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตตัวของกิจกรรม skin ฟรีนะฮะซึ่งก็สามารถรับได้คนละ 2 ตัวนะอันนี้เป็นข้อมูลจากทาง Official นะฮะยืนยันแล้วว่าแจกจริงนะครับโอเคนะแจกตัวอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจริงๆก็เห็นจากหน้าปกแล้วนะไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวแคเฟนี่นะครับอันนี้ก็จะเริ่มแจกนะครับในวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่3นะ ตัวของโมเดลเนี่ยยังไม่ได้มานะครับนะตัว skin คาเฟนี่โมเดลยังไม่มานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าโมเดลเป็นอย่างไรนะครับ 9 กันยายนนี้นะฮะ skin คาเฟนี่รถไฟจะเริ่มแจกได้ทุกคนแบบยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่นะฮะเอาละครับเราไปดูตัวของโมเดลกันเลยดีกว่านะและนี่ก็จะเป็น skin ตัวของคาเฟนี่นะครับนี่นะฮะโมเดลนะผมว่าหลายคนก็คงจะชอบน้องกันอยู่แล้วแหละนะครับเรื่องของโมเดลเนี่ยขอบอกเลยนะฮะสวยมากๆนะครับ detail ดีทุกอย่างเลยนะดูที่ปืนนะก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับแล้วก็จะมี ด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าหลังคาด้วยนะครับ ดีมากนะฮะคาเฟนี่ skin รถไฟนะครับชุดน้องน่ารักมากครับบอกตรงๆนะ GM แจกฟรีนะครับ skin นี้ 9 กันยายนนี้เข้าเกม RoV ไปร่วมทำกิจกรรมกันได้เลยนะครับสำหรับของระดับ skin เนี่ยก็จะเป็นระดับ Limited สีเขียวนะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะเปลี่ยนเพียงแค่โมเดลเท่านั้น นะครับใครที่เป็นนักสะสมนะตัวของ skin เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็อยากได้เข้ามารับกันนะครับผมนี่โอเคนะข้อมูลนี้ยืนยันแล้วจากทาง Official นะครับเราไปดูกันเลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับนี่เลยนะครับข้อมูลจากทาง Official นะเป็น art ที่เขาโพสต์เอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนะ skin ฟรีคำอธิษฐานใบไม้ร่วงนะฮะก็เป็น skin Maple Forest ตัวคาเฟนี่นะครับเริ่มวันที่ 9 กันยายนนี้น้องน่ารักสุดๆไม่อยากจะให้พลาดกันนะครับเอาละฮะไปดู skin ฟรีตัวที่ 2 กันเลย สำหรับ skin ฟรีตัวต่อมานะครับจะเป็นของฮีโร่สาย tank support แล้วนะครับนั่นก็คือตัวของยิปเนตนะนี่เลยนะครับ skin ที่แจกไม่ใช่ skin นี้นะครับ skin เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาให้ดูนะว่าโมเดลเป็นยังไงนะครับแต่เป็น skin collab นะระหว่างทาง RoV กับทาง The Ghost Radio นะฮะคือบอกก่อนเลยว่านี่เป็น skin ที่หลายคนต้องชอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็น skin ผีเปรตนะฮะคุณผู้ชมนะเป็นเปรตที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ผอมอะนะครับร่างกายกำยำใหญ่โตมีชุดเกราะโคตรเท่นะฮะเมื่อวานผมบอกว่า skin นี้เนี่ยนะครับอาจจะ เล่น weight แล้วก็กินโปรตีนเยอะแต่มีคอมเมนต์หนึ่งผมชอบมากเลยนะเขาคอมเมนต์มาว่าเขาไม่ได้กินโปรตีนนะครับตัว อันนี้นะเขากินปุ๋ย <laughs> นะก็นั่นแหละน่าจะอัดปุ๋ยไปเยอะนะฮะร่างกายก็เลยเท่ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่รู้นะว่าจะ skin ของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับไหนนะแต่ก็มีความคาดหวังเหมือนกันว่าเอ๊ จะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะเพราะว่ามันเท่มากนะครับอยากจะให้เป็นแบบ skin ไทยมีเอฟเฟกต์มากเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดดูจากโมเดลนะโคตรเท่เลยนะครับโมเดลที่แบบว่าเป็น art นะครับยังไม่ใช่โมเดลจริงๆนะฮะอ่ะเห็นไหมอันนี้อันที่2นะอันนี้ทุกคนดูดิเห็นปะโคตรเท่นะครับร่างยิปเนตแบบใหม่นะคือมันแบบดีมากนะฮะดีมากผมได้เคยวาดฝันไว้เหมือนกันนะว่าจะเห็นอิฟเนตมี skin ไทยๆนะครับแบบ เป็นต้นไม้สามสุกผูกผ้า3 4ไว้ใช่ไหมแต่นี่มันเหนือความคาดหมายก็คือเป็นต้นไม้เวอร์ชันผีเปรตนะครับดูชุดเกราะก่อนนะที่ลำตัวโคตรเท่นะฮะแล้วก็หัวไหล่เนี่ยมี เป็นหัวกะโหลกด้วยนะครับ แล้วก็จะมี นกเขาเรียกว่าแร้งปะตัวเนี้ยนะฮะคือดีมากนะครับโคตรดีเลย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่าเห็นแล้วมันว้าวมากนะสำหรับการ collab รอบนี้นะครับว่าระหว่างทาง RoV นะที่เราเล่นทุกวันนะครับเป็นเกมที่แบบว่ายังไงก็ต้องเล่นใช่ไหมบวกกับรายการผีนะครับที่ผมเนี่ยฟังทุกวันนะครับนะแต่ว่าฟังแห้งนะครับไม่ได้ฟังสดนะฟังสดไม่ไหว ดูดิเท่จริง นะฮะทีนี้เราลองเปรียบเทียบกันหน่อยดีกว่านะครับระหว่างตัวของ art ที่ทางเกมโพสต์กับ art ที่มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะครับเป็น art จริงๆของตัว skin นะครับดูกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมเราดู art เต็มๆก่อนแล้วกันนะครับนี่นะฮะก็จะเท่เหมือนกับ art ของทาง Garena เลยนะครับคุณผู้ชมมีเห็นบ้าหัวกะโหลกแต่ว่าหัวกะโหลกของเขาเนี่ยมันจะดู เขาเรียกว่าไงอะ smooth มากกว่านะครับไม่ได้ดูนูนเยอะมากนะที่หน้าอกก็ค่อนข้างดีนะครับแล้ว background เนี่ยก็เป็นวัดนั่นเองนะฮะโอ้โหมีเจดีย์นะครับมีตัววัดแล้วก็มีฟ้าผ่านะฮะข้างบนน่าจะเป็นนกอีแร้ง นะครับโคตรดีฮะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบเลยนะฮะระหว่าง2รูปนะครับระหว่างความแตกต่างของเขานะว่าเป็นยังไงบ้างนี่เลยนะฮะภาพเปรียบเทียบนะครับคุณผู้ชมระหว่าง art ของทาง Garena อันแรกนะกับทางที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็สังเกตว่าตัวของ art เนี่ยมีความเป็นลักษณะที่ไปในทางเดียวกันนะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับด้านของเนี่ยแหละครับตัวหัวไหล่นะก็จะดูแบนมากกว่าหรือว่าเรามองจากมุมล่างเนี่ยภาพซ้ายมันก็เลยดูนูนกว่านะจริงๆอาจจะเท่ากันก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับเป็น skin ที่หล่อเท่มากๆนะฮะหล่อเท่เลยนะเปรตที่อัดปุ๋ยเยอะนะครับ น่าจะดีนะฮะก็ประมาณนี้แล้วสำหรับวันที่จะเริ่มกิจกรรมนะเป็นวันที่ดีซะด้วยนะครับ13 กันยา skin ฟรีผีเปรตนะซึ่ง13 กันยาของเดือนเนี้ยนะครับมันตรงกับวันศุกร์ก็จะเข้าคอนเซปต์ศุกร์13นะครับจริงๆศุกร์13เนี่ยก็ผมไม่ได้รู้ลึกมากนะรู้แค่ว่าวันแบบเนี้ยนะครับเรามีโอกาสที่จะสัมผัสกับสิ่งที่มันสยองขวัญได้ใครมีข้อมูลก็พิมพ์กันไว้ได้นะเอาจริงเรื่องผีเปรตเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะแล้วผมเนี่ยก็เคยพยายามที่จะแบบว่าไป ทดสอบนะออกตามล่าในวัยรุ่นด้วยนะครับแต่นั่นมันเรื่องวัยเด็กละช่างมันเถอะนะฮะ เอาละครับผมแล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าวันก่อนเนี่ยผมลืมดูไปนะฮะคือมันมี 5 ด่านนะครับกิจกรรมภาคสอบ Hunter นะใครที่ยังไม่มี skin ฮิโซกะฟลอเรนติโนนะครับก็สามารถเข้าเกมมานะเพื่อที่จะทำกิจกรรมกันได้เลยในวันนี้นะฮะนี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ skin ฮิโซกะฟลอเรนติโนนะครับตอนนี้ทางเกม RoV เนี่ยได้มีการนำการ collab อันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งระหว่างทาง RoV และทาง Hunter x Hunter นะฮะ skin โมเดลก็จะประมาณนี้วิธีการรับนะฮะเราอัปเดตไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับก็มาที่ skin ฟรีรูปตัวฮิโซกะได้เลยนะฮะแล้วก็ให้เราเนี่ยทำภารกิจที่กำหนดนะครับ login เล่นโหมด 5v5 หรือจานดับก็ได้นะครับ2เกมนะก็จะได้รับตัวของกล่องการ์ด Hunter มาพอได้รับกล่องการ์ด Hunter มากดเปิดการ์ดเนี่ยเราก็จะได้รับการ์ดของ นี่ฮะก็จะเป็นก้อนนะครับคิรัวคุราปิก้านะแล้วก็สัตว์อาจารย์นะครับพอเรามีการ์ดครบ4ใบนะอย่างละใบเนี่ยกดเพิ่มพลังได้พอพลังเราเยอะนะครับเราก็ไป สนามสอบนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าพลังเราชนะเนี่ยมันก็จะแบบ นี่ฮะอันนี้ไม่ผ่านใช่ไหมแต่ถ้าแบบนี้มีโอกาสผ่านนะครับบอกก่อนเนี่ยสอบผ่านแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้สนามเนี้ยนะครับมันไม่ผ่านนะฮะเราก็ต้องพลังมากกว่า ที่เขากำหนดไว้คือ 10,000 ใช่ไหมพลัง 4,500 นะครับมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะนะโอกาสผ่านน้อยมากนะพอทำครบทั้งหมด5ด่านนะครับก็จะสามารถรับ skin ฮิโซกะได้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นตาเจอ skin นะก็จะมีฟอเรนติโนฮิโซกะนะครับมี skin โวคาร์ดด้วยนะฮะแล้วก็ skin เบลดัมคริสต์มาสนะฮะรวมไปถึงอเลสเตอร์นะครับแล้วก็ลินดิสด้วยนะฮะก็มีทั้งหมดเนี่ย5 skin ให้เราได้รับเลือกนะครับพอเรามีครบหมดแล้วเราก็รับเป็นลูกแก้ว1ชิ้นไปนะกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับง่ายๆไม่ได้ยากมากแล้วก็สามารถแชร์การ์ดกับเพื่อนได้นะฮะแชร์การ์ดกดแชร์การ์ดนะครับแล้วก็ส่งการ์ดให้เพื่อนนะฮะผ่านการสร้างโค้ดนะครับเสร็จแล้วก็เอาโค้ดเนี่ยส่งให้เพื่อนนะฮะแค่นี้เองชิวๆนะฮะเพื่อนเนี่ยก็ไปกดที่คำว่ารับการ์ดตรงลูกกระเป๋าก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่โค้ดที่เพื่อนให้มาได้เลยง่ายๆนะครับโอเคนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วเต็มตัวไวนะ9 กันยาคาเฟนี่ส่วน13 กันยา skin ยิปเน็ตพีเปรตนั่นเองนะครับ